ผู้ชายที่ก้าวเข้าสู่วัยห้าสิบมักจะถูกมองว่าหมดเสน่ห์ไม่ดึงดูดใจเหมือนเมื่อยามยังหนุ่มแต่ในความเป็นจริงกลับพิสูจน์สิ่งตรงกันข้ามในสังคมที่เริ่มให้ความสำคัญกับรูปลักษณ์ภายนอก และความเยาว์วัยเป็นบรรทัดฐานของความมีเสน่ห์หลายคนลืมไปว่าเสน่ห์ที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่อายุ แต่อยู่ที่ความลึกซึ้งของบุคลิกภาพและการมีตัวตนอย่างแท้จริงและในช่วงวัยห้าสิบปีเมื่อผ่านพ้นความสับสนในวัยหนุ่มเมื่อผู้ชายรู้คุณค่าของตนเองอย่างแท้จริง เขากลับเปล่งประกายเสน่ห์ที่เงียบสงบแต่ทรงพลัง ผู้ชายวัยห้าสิบจำนวนมากกลายเป็นต้นแบบในสายตาของผู้หญิง ไม่ใช่เพราะรูปร่างล่ำสันหรือใบหน้าอ่อนเยาว์แต่เป็นเพราะพวกเขาเปล่งประกายเสน่ห์แบบที่ไม่สามารถอธิบายได้นั่นคือพลังของความสุขุมที่ก่อตัวขึ้นจากวันเวลาคือประสบการณ์ที่ฉายชัดในสายตาที่นิ่งลึกการจับมือแน่นแต่ไม่เร่งรีบหรือการก้าวเข้าสู่ห้องที่แม้ไม่ต้องพูดเสียงดัง แต่ก็ทำให้ผู้คนต้องหันมามองเสน่ห์แบบนั้นคือผลลัพธ์ของกาลเวลาของประสบการณ์ชีวิต และของความลึกซึ้งที่ตกผลึกผ่านความเปลี่ยนแปลง และหากคุณรู้จักดูแลสิ่งนั้นรู้จักใส่ใจในรายละเอียดเล็กน้อยอย่างมีรสนิยมวัยห้าสิบของคุณจะไม่ใช่จุดสิ้นสุดของเสน่ห์ แต่จะเป็นจุดเริ่มต้นของพลังดึงดูดแบบใหม่ ความมีเสน่ห์ที่เติบโตน่าเชื่อถือและแตกต่างอย่างสิ้นเชิงดูแลรูปลักษณ์อย่างมีรสนิยมโดยไม่ต้องโอ้อวดคุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนลุคหรือตามกระแสนิยมไม่จำเป็นต้องพยายามรักษาสิ่งที่ไม่อาจยึดไว้ได้เพราะผู้หญิงไม่ได้มองหาผู้ชายที่แกล้งดูเด็ก แต่เป็นคนที่รู้จักเคารพอายุของตัวเองอย่างมีศักดิ์ศรี สิ่งที่ดึงดูดใจผู้หญิงไม่ได้อยู่ที่คุณมีริ้วรอยกี่เส้นหรือผมหงอกกี่เส้นแต่อยู่ที่คุณปฏิบัติกับตัวเองอย่างไรทรงผมที่ดูสะอาดเรียบร้อยอาจมีผมหงอกบ้างแต่ตัดแต่งอย่างเรียบร้อยแสดงว่าคุณใส่ใจภาพลักษณ์ของตัวเองผิวพรรณที่ดูสะอาดสุขภาพดีไม่ต้องเนียบหรือเงาวับแค่เพียงดูแลให้ดีก็เพียงพอที่จะแสดงถึงการให้เกียรติตัวเองหนวดเคราแม้ดูเหมือนเป็นรายละเอียดเล็กน้อยหากโกนหรือเล็มอย่างเรียบร้อยจะช่วยให้ใบหน้าดูสะอาดและภูมิฐานขึ้นทันตาภาพของผู้ชายวัยกลางคนที่แต่งกายสุภาพเรียบร้อยไม่เวอร์วังแต่สะอาดตาและมีระเบียบคืออาวุธลับที่ทำให้ผู้หญิงรู้สึกดึงดูดโดยไม่อาจอธิบายได้ว่าเพราะเหตุใดแฟชั่นแม้ไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดแต่หากใช้ให้ถูกก็เป็นแต้มต่อที่ทรงพลังคุณไม่จำเป็นต้องใส่เสื้อผ้าราคาแพงหรือวิ่งตามเทรนด์แค่เลือกเสื้อผ้าที่เหมาะกับรูปร่างช่วยเสริมบุคลิกและแสดงออกถึงความเป็นผู้ใหญ่โทนสีสุภาพอย่างเทาน้ำเงินกากีหรือขาวครีมคือทางเลือกที่ปลอดภัยและดูดี เลือกเนื้อผ้าที่มีคุณภาพอ่อนนุ่ม และโทนทานแสดงถึงรสนิยมที่พิถีพิถันของผู้สวมใส่เสื้อเชิ้ตที่รีดเรียบสวมใส่พอดีตัวกางเกงสแล็กที่เข้าทรงไม่รัดเกินไปหรือหลวมเกินไป รองเท้าหนังที่ขัดเงาอย่างดี รายละเอียดเล็กน้อยเหล่านี้ จะสร้างภาพรวมที่สมดุลสุภาพ และมีเสน่ห์อย่างชัดเจน อย่าลืม นาฬิกาคลาสสิกและน้ำหอมกลิ่นไม้อ่อนๆ หรือกลิ่นมัสก์สิ่งเหล่านี้ จะช่วยเสริมให้คุณโดดเด่นอย่างมีเอกลักษณ์ในสายตาผู้หญิง ผู้หญิงไม่ต้องการให้คุณย้อนวัย หรือเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างสิ้นเชิง พวกเธอแค่อยากเห็นว่า คุณยังมีไฟในใจยังรักชีวิตยังเห็นคุณค่าในตัวเอง และไม่ปล่อยตัวตามกาลเวลา เพียงเท่านั้นเอง สายตาของเธอก็จะไม่สามารถละจากคุณได้เลย หากคุณคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ฝากคอมเมนต์สิ่งที่คุณได้เรียนรู้ไว้ด้านล่างด้วยนะครับ และถ้าคุณยังดูมาถึงตรงนี้ฝากคอมเมนต์ว่า ฉันชอบวิดีโอนี้ เพื่อให้เรารู้ว่าคุณยังอยู่กับเรา รักษาอิทธิพลแห่งความสง่างามรู้จักรับฟังและสนทนาอย่างลึกซึ้ง ผู้ชายที่มีเสน่ห์อย่างแท้จริงไม่ได้มาจากหน้าตาหล่อเหลา หรือสูทที่ดูดีไร้ที่ติแต่คือท่าทีที่เขาแผ่ออกมา ความมั่นใจที่ไม่ต้องโอ้อวดการปรากฏตัวที่ทำให้ผู้คนรู้สึกถึงความสุขุม และความน่าเชื่อถือตั้งแต่แรกเห็น เมื่อเขาก้าวเข้าสู่ห้องหนึ่งผู้ชายที่สง่างามไม่จำเป็นต้องทำตัวโดดเด่น หรือเสียงดัง เพื่อเรียกความสนใจเขาเพียงแค่ยืนอาย่ามั่นคงเดินแต่ละก้าวอย่างมีจุดหมายสายตาเฝ้าสังเกต โดยไม่ตัดสิน และใบหน้าเปี่ยมด้วยความนิ่งสงบราวกับได้ผ่านอะไรมามากมายจนเข้าใจทุกสิ่งนั่นคือสิ่งที่ทำให้เขาโดดเด่นอย่างมีพลังท่ามกลางผู้คน เมื่ออายุเกิน ห้าสิบ ปีคุณไม่จำเป็นต้องแข่งขันกับความเยาว์วัยด้วยความเร่งรีบ หรือความหรูหราอีกต่อไปเสน่ห์ของคุณไม่ใช่การอวดความรู้หรือเรื่องราวในอดีตหาก แต่คือความสามารถในการฟังอย่างจริงใจตอบสนองอย่างนุ่มนวลแต่ลึกซึ้ง และท่าทีที่เปี่ยมด้วยความเข้าใจ ผู้ชายที่ผ่านประสบการณ์ชีวิตเข้าใจว่าบางครั้งพลังไม่ได้อยู่ที่คำพูดแต่อยู่ที่ความเงียบในจังหวะที่เหมาะสมเขาไม่จำเป็นต้องโต้แย้ง เพื่อชนะ แต่รู้ว่าเมื่อใดควรหยุดเพื่อรักษาความเคารพระหว่างกันเขารู้จักพูดสิ่งเรียบง่าย แต่ลึกซึ้งรู้จักสื่อสารผ่านสายตาท่าทาง และการปรากฏตัวที่ให้ความรู้สึกปลอดภัย ความสง่างามเช่นนี้ไม่สามารถเรียนรู้ได้ในเวลาอันสั้น แต่มาจากประสบการณ์ชีวิตบาดแผลบทเรียน และการเติบโตตามกาลเวลามันคือความมั่นคงที่ไม่สั่นคลอนตามคำวิจารณ์คือความกล้ารับผิดชอบ และความอดทนที่จะรับฟังโดยไม่ตัดสิน และสิ่งเหล่านี้ที่ดูเหมือนเล็กน้อยกลับเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้หญิงไม่สามารถละสายตาจากคุณได้ เพราะคุณไม่เพียงเป็นชายผู้ก้าวเดินด้วยความมั่นใจ แต่ยังพาโลกแห่งจิตวิญญาณที่ลึกซึ้งติดตัวมาด้วย ที่ซึ่งเธอสามารถพึ่งพิงค้นพบความเข้าใจและความรู้สึกมีคุณค่า ในยุคที่โลกวุ่นวายผู้ชายที่รักษาความสง่างามรู้จักฟัง และสนทนาอย่างมีแก่นสารคือแบบอย่างที่น่าชื่นชมเขาไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่เก่งที่สุดเพียงแค่เป็นคนที่จริงใจลึกซึ้ง และมั่นคงพอ จะคงอยู่ในใจของอีกฝ่ายไปนานแสนนาน ความสง่างามของชายวัยห้าสิบยังแสดงออกได้ชัดผ่านการสนทนาไม่จำเป็นต้องเป็นนักพูดเก่ง หรือมีทักษะการเล่าเรื่องแบบมืออาชีพแค่พูดด้วยความจริงใจ และใส่ใจจริงๆคุณก็สามารถเข้าถึงใจคนตรงหน้าได้แล้วขณะพูดคุยควรจดจ่อกับคนที่กำลังพูดหลีกเลี่ยงการขัดจังหวะ หรือแสดงความร้อนรนผู้หญิงมักประทับใจผู้ชายที่รู้จักฟังฟังเพื่อเข้าใจไม่ใช่แค่รอพูดการถามคำถามในเวลาที่เหมาะสมด้วยวิธีที่เหมาะสม ไม่ใช่การซักไซ้แต่คือการแสดงความใส่อย่างอ่อนโยน คือศิลปะแห่งการสื่อสารที่ชายผ่านประสบการณ์สามารถทำได้อย่างยอดเยี่ยม และเมื่อคุณตอบโต้อย่าพยายามโอ้อวดตัวเองด้วยคำพูดหรูหาแค่พูดในสิ่งที่คุณคิดจริงๆด้วยหัวใจที่เคารพก็เพียงพอแล้วเมื่อผู้หญิงรู้สึกว่าคุณพูดคุยกับเธอไม่ใช่พูดเรื่องของตัวเองเธอจะรู้สึกปลอดภัยเชื่อใจและดึงดูดเสน่ห์ของผู้ชายหลังอายุห้าสิบไม่ได้อยู่ที่ความไวในการพูดหรือเรื่องตลกที่เล่าได้ดีแต่มันอยู่ที่ความสามารถในการสร้างพื้นที่แห่งการพูดคุยคุณภาพที่ที่ผู้หญิงรู้สึกว่าเธอได้รับฟังเข้าใจ และไม่ถูกตัดสินเมื่อคุณแสดงความใส่ใจอย่างละเอียดไม่ควบคุม หรือบังคับคุณกำลังสร้างสายสัมพันธ์ที่แท้จริง สิ่งที่ผู้หญิงหลายคนโหยหาแต่หาได้ยากผู้ชายผ่านประสบการณ์มักจะมีคลังเรื่องราวในใจไม่ใช่เพื่อโอ้อวดแต่เพื่อแบ่งปันในช่วงเวลาที่เหมาะสมการเล่าเรื่องจากประสบการณ์ของคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขทุกข์หรือความล้มเหลวด้วยความถ่อมตนและจริงใจย่อมเข้าถึงใจคนได้ลึกยิ่งกว่าทฤษฎีใด ฮ่าฮ่าผู้หญิงไม่ได้ต้องการชายที่พูดเก่ง แต่ต้องการคนที่รู้ว่า เมื่อใดควรหยุดฟังรู้ว่า เมื่อใดควรเงียบและรู้ว่าเมื่อใดควรพูดสิ่งที่มีคุณค่าสำหรับผู้ชายที่อายุเกินห้าสิบปีเสน่ห์ไม่ใช่การแข่งขันของรูปลักษณ์ภายนอกแต่คือการพบกันระหว่างความลึกซึ้งกับความน่าเชื่อถือเมื่อคุณปรากฏตัวด้วยใจที่สงบหัวใจที่เปิดรับฟังและท่าทีที่สง่างาม ไม่เพียงแค่ผู้หญิงจะอยากอยู่กับคุณนานขึ้นแต่คุณยังจะประทับอยู่ในใจเธออย่างยากจะลืมเลือน รักษาสุขภาพและความฟิตของร่างกายอย่างต่อเนื่องเสน่ห์ของผู้ชายวัยห้าสิบขึ้นไปไม่ได้มาจากรูปลักษณ์ภายนอกที่หรูหรา หรือกล้ามแขนที่แน่นเหมือนวัยหนุ่ม แต่คือสุขภาพที่แข็งแรงอย่างมั่นคงอารมณ์ที่สงบนิ่ง และวิถีชีวิตเชิงบวกทั้งหมดนี้แสดงออกมาผ่านการดูแลตัวเองอย่างเป็นธรรมชาติและมีวินัยผู้ชายที่รู้คุณค่าของสุขภาพไม่จำเป็นต้องโอ้อวดเขาแสดงออกผ่านการตื่นเช้าเดินเบาๆท่ามกลางแสงแดดยามเช้ารักษานิสัยออกกำลังกายเป็นประจำไม่ว่าจะเป็นการยืดกล้ามเนื้อแบบง่ายๆว่ายน้ำเบาๆหรือยกเวทเบาๆในวันหยุดสม่ำเสมอและมั่นคงคือพลังเงียบที่คนรอบข้างสามารถสัมผัสได้ว่าเขาคือคนที่มีพลังชีวิตอย่างแท้จริงสำหรับผู้หญิงผู้ชายที่ดูแลสุขภาพตัวเองไม่ได้แสดงแค่ความรับผิดชอบต่อตัวเอง แต่ยังสะท้อนถึงการรักและเคารพตัวเองอย่างแท้จริง และเมื่อเขารักตัวเองได้เขาก็สามารถรักผู้อื่นได้อย่างเต็มที่เช่นกัน การรักษาความฟิตเมื่ออายุเข้าสู่วัยห้าสิบคือสัญลักษณ์ของจิตใจที่ยังคงอ่อนเยาว์ไม่ยอมให้กาลเวลาทำลายแต่กลับใช้เวลานั้นเพิ่มคุณภาพชีวิตเขาไม่เร่งรีบไขว่คว้าความหนุ่มแน่นอีกต่อไปแต่เลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างลึกซึ้งช้าๆและใส่ใจในทุกการเลืออกตั้งแต่การกินอาหารที่ดีหลีกเลี่ยงแอลกอฮอล์นอนหลับเพียงพอ ไปจนถึงจิตใจที่มองโลกในแง่ดี ทั้งหมดนี้รวมกันเป็นภาพของผู้ชายที่รู้ว่าตัวเองกำลังเดินไปทางไหน และทำอย่างไร จึงจะไปถึงจุดนั้นด้วยร่างกายที่แข็งแรงและเปี่ยมพลัง และนั่นคือสิ่งที่ทำให้เขาดูมีเสน่ห์อย่างเป็นธรรมชาติ โดยไม่ต้องอวดอ้างความแข็งแกร่ง หรือเล่าความสำเร็จในอดีตแค่การปรากฏตัวที่มั่นคงแววตาที่มุ่งมั่นก้าวเดินที่มั่นใจ และลมหายใจที่สงบก็เพียงพอให้ผู้หญิงรู้สึกถึงความน่าดึงดูดอย่างแท้จริง ความฟิตในวัย ห้าสิบ ไม่ใช่การแข่งขันด้านร่างกายแต่คือการรักษาตัวตน ให้ครบถ้วน สุขภาพที่มาพร้อมกับเจตจำนงความยืดหยุ่นที่มาพร้อมกับความแน่วแน่ร่างกายที่ดูแลอย่างใส่ใจไม่ใช่เพื่อความฟุ่มเฟือย แต่เพื่อการให้เกียรติตัวเอง และเมื่อชายคนหนึ่งสามารถรักษาสิ่งนั้นไว้ได้อย่างมั่นคงเขาไม่ได้แค่รักษารูปร่าง แต่เขารักษาหัวใจของคนรอบข้างด้วย ผู้หญิงมีความสามารถในการสังเกตอย่างลึกซึ้งพวกเธอมองออกว่าคุณใช้ชีวิตอย่างมีสุขภาพ หรือไม่จากท่าทางแววตา และพลังงานที่คุณพาเข้ามาท่ายืนที่ตรงการก้าวเดินที่มั่นคงหน้าตาสดใสมีสติ และร่างกายที่คล่องตัว ไม่ต้องสมบูรณ์แบบแต่แข็งแรงพอที่จะสื่อถึงชีวิตที่มีคุณภาพ คุณไม่จำเป็นต้องโอ้เรื่องการออกกำลังกาย หรือตัวเลขค่าร่างกายอันสมบูรณ์แค่ปรากฏตัวอย่างมีพลังไม่อ่อนแรงไม่บ่นปวดไม่ไม่เหนื่อยง่าย คุณก็โดดเด่นขึ้นมาอย่างละเมียดละไมนอกเหนือจากการเคลื่อนไหวแล้วโภชนาการที่เหมาะสมก็สำคัญไม่แพ้กันผู้ชายที่เข้าใจความสำคัญของอาหาร จะไม่กินอย่างตามใจเขาเลือกอาหารที่ดีต่อสุขภาพควบคุมน้ำตาลไขมัน และแอลกอฮอล์อย่างชาญฉลาดไม่ต้องงอเข้มงวดเกินไปแต่มีหลักการนี่คือความสมดุลที่แสดงถึงจิตวิญญาณของการใช้ชีวิตอย่างมีวินัย และสิ่งนี้มีเสน่ห์มากในสายตาของผู้หญิง การนอนหลับที่มีคุณภาพชีวิตประจำวันที่เป็นระบบรู้จักฟังเสียงร่างกาย และไม่กลัวที่จะตรวจสุขภาพประจำปี ล้วนเป็นสัญญาณของความเป็นผู้ใหญ่ที่มีความรับผิดชอบต่อตัวเอง ผู้หญิงไม่ได้ดึงดูดเพียงร่างกายที่แข็งแรง แต่เพราะความรู้สึกปลอดภัย และเชื่อมั่นที่เขามอบให้ผู้ชายที่ดูแลตัวเองได้ก็จะดูแลคนอื่นได้ และในความสัมพันธ์ระยะยาวนี่คือคุณสมบัติที่สำคัญมาก ยิ่งไปกว่านั้นผู้ชายที่มีสุขภาพดีทางกายมักจะมีจิตใจที่แจ่มใส และอารมณ์ที่มั่นคงไม่ถูกกระทบ โดยเรื่องเล็กน้อยไม่โมโหง่ายไม่ตื่นตระหนกง่าย แต่สามารถควบคุมอารมณ์ และถ่ายทอดความมั่นคงออกมาได้นี่คือสิ่งที่ผู้หญิงทุกคนต้องการ คู่ชีวิตที่ไม่ใช่แค่ร่วมทางในวันที่ฟ้าใส แต่คือที่พึ่งพิงในวันที่มีพายุฝน สุดท้ายอย่าลืมว่า ผู้ชายวัย ห้าสิบ ที่รักษาสุขภาพอย่างมั่นคงไม่เพียงเป็นสัญลักษณ์ของเสน่ห์ แต่ยังเป็นหลักฐานแห่งการใช้ชีวิตที่น่ายกย่องความขยันวินัยการควบคุมตัวเอง และการใส่ใจดูแลสุขภาพ ทั้งหมดนี้รวมกันกลายเป็นแรงดึงดูดที่ไม่ฉูดฉาดแต่ลึกซึ้งไม่เร้าใจแต่ยาวนาน หากคุณคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ฝากคอมเมนต์บอกเราหน่อยว่า คุณได้เรียนรู้อะไรบ้างนะครับ และถ้าคุณยังดูมาถึงตรงนี้อยู่อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ว่า ฉันชอบวิดีโอนี้ เพื่อให้เรารู้ว่าคุณยังอยู่กับเรานะครับ รักษาไฟแห่งความหลงไหลและความใฝ่ฝันในชีวิต แม้เมื่อก้าวเข้าสู่วัย ห้าสิบ ปี อายุ ห้าสิบ ไม่ใช่จุดจบ และยิ่งไม่ใช่เวลาที่ต้องละทิ้งความฝันที่เคยหล่อเลี้ยงหัวใจกลับกันมันคือ ช่วงเวลาทองที่คุณสามารถเขียนบทใหม่ของชีวิตที่เต็มไปด้วยความกล้าหาญความลึกซึ้ง และพลังแห่งการมีชีวิตอยู่ได้อย่างงดงาม เมื่อคุณเดินทางผ่านมาครึ่งศตวรรษคุณไม่ได้เป็นคนที่กำลังค้นหาตัวตนอีกต่อไป แต่คุณเริ่มแสดงตัวตนนั้นออกมาอย่างชัดเจนเป็นธรรมชาติ และทรงพลังที่สุด วัย ห้าสิบ คือเวลาที่คุณได้ลิ้มรสทั้งความหวานความขมและบทเรียนมากพอ ที่จะเข้าใจว่าความสำเร็จไม่ใช่เรื่องของตัวเลขหรือชื่อเสียงอีกต่อไป แต่คือความสงบสุขภายในใจคุณรู้ดีว่าคุณชอบอะไรต้องการอะไรและกล้าพูดว่า ไม่กับสิ่งที่ไม่เหมาะกับคุณอีกแล้ว และจากความชัดเจนนั้นเองคือรากฐานของความหลงไหลที่ไม่ใช่ความตื่นเต้นชั่วครู่แต่เป็นไฟที่มั่นคงและลึกซึ้ง ไม่ว่าคุณจะอยากเขียนหนังสือสักเล่มเรียนดนตรีท่องเที่ยวในที่ที่ไม่เคยไปหรือแม้แต่เปิดร้านกาแฟเล็กๆถ้าสิ่งนั้นทำให้หัวใจของคุณเต้นแรงแสดงว่าคุณยังมีชีวิตยังมีความฝัน และยังยืนยันคุณค่าของตัวเองอย่างงดงามที่สุดและเมื่อคุณมีความใฝ่ฝันไม่ใช่เพื่อพิสูจน์ให้ใครเห็นแต่เพื่อเติมเต็มจิตวิญญาณของคุณเอง นั่นแหละคือเสน่ห์ที่แท้จริงของผู้ชาย ไม่ใช่เพราะเขามีแต่เพราะเขาลุกโชนผู้หญิงมักหลงไหลในผู้ชายที่มีไฟในดวงตามีชีวิตชีวาในคำพูด และมีความปรารถนาที่จะสร้างสรรค์ แม้จะเป็นเพียงสิ่งเล็กน้อยเพื่อความสุขของตนเองคนที่รู้จักเห็นค่าของเวลาเหมือนหน้ากระดาษสีขาวที่ยังเหลืออยู่พร้อมจะเขียนเรื่องราวที่งดงามที่สุดวัยห้าสิบไม่ได้ทำให้คุณอ่อนแอลงแต่มันทำให้คุณคัดสรรมากขึ้นคุณไม่สิ้นเปลืองพลังไปกับการแข่งขันที่ไร้สาระอีกต่อไปแต่คุณใช้พลังนั้นเพื่อสิ่งที่มีความหมาย เพื่อครอบครัวเพื่อสังคม และเพื่อหัวใจของคุณเอง และในช่วงเวลานี้เองที่คุณไม่เพียงรักษาความสง่างามแต่ยังสร้างเสน่ห์ลึกซึ้งจากภายในเสน่ห์ของชายผู้มีเป้าหมายมีความกตัญญู และมีไฟที่ไม่มีวันดับความหลงไหลไม่มีอายุความใฝ่ฝันไม่มีขีดจำกัดและชีวิตถ้าหัวใจของคุณยังรู้สึกได้ ก็ยังมีที่ว่างให้ก้าวต่อไปเรียนรู้รักและค้นพบผู้ชายที่รู้วิธีรักษาไฟแห่งชีวิตคือคนที่ไม่มีวันเก่าไม่ว่าการเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน เพราะฉะนั้นหากวันนี้คุณอยู่ในวัยห้าสิบจงใช้ชีวิตเหมือนเพิ่งเริ่มต้นเริ่มต้นการเดินทางใหม่งานใหม่ความสนใจใหม่ หรือแม้แต่ความฝันเก่าที่ยังค้างคาไม่มีคำว่าสาย หากคุณยังมีใจที่อยากใช้ชีวิตอย่างเต็มที่คุณก็คือผู้ชายที่โลกต้องยกย่องชายที่ก้าวข้ามวัยห้าสิบแต่ยังรักษาจิตวิญญาณที่ร้อนแรงไม่กลัวที่จะไล่ตามสิ่งที่ทำให้หัวใจสั่นไหว คือภาพที่ทุกคนต้องชื่นชมแม้ว่าเขาอาจเคยล้มเคยพ่ายแพ้แต่เขาไม่ยอมแพ้เพราะในตัวเขายังมีพลัง พลังที่มาจากความปรารถนาที่จะมีชีวิตอย่างมีความหมายไม่เสียเวลาสักวันเดียว ไม่ว่าความหลงใหลของคุณคืออะไร ตั้งแต่การอ่านหนังสือปลูกต้นไม้เขียนบทความเล่นดนตรีไปจนถึงการเริ่มต้นธุรกิจ หรือไล่ตามความฝันเก่าที่ยังไม่เสร็จ ทุกอย่างล้วนมีคุณค่า เพราะตราบใดที่คุณยังอยากเรียนรู้ยังกล้าก้าวออกจากพื้นที่ปลอดภัยยังกล้าที่จะเริ่มใหม่ แสดงว่าคุณยังมีชีวิตอยู่อย่างแท้จริง บางคนคิดว่าวัยกลางคนคือเวลาพักผ่อนยอมรับ และอยู่แบบเรียบง่าย แต่ความเรียบง่ายไม่ได้แปลว่าการยอมแพ้ผู้ชายที่รู้ว่าตนเองต้องการอะไร และกล้าทำในสิ่งนั้นไม่ว่าอายุเท่าไหร่ คือผู้ที่มีอิสระและควบคุมชีวิตตัวเองได้อย่างแท้จริง และนั่นแหละคือเสน่ห์เฉพาะตัว เสน่ห์จากภายในความมั่นใจจากความกล้าหาญ และแรงดึงดูดของจิตวิญญาณที่ไม่ยอมพ่ายแพ้ต่อเวลา ผู้หญิงไม่ว่าจะอยู่ในวัยไหนต่างก็หลงไหลในผู้ชายที่มีพลังจากภายในไม่ต้องอวดไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แค่เป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริงรักในสิ่งที่ทำเห็นคุณค่าในชีวิต และรู้จักส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับคนรอบข้าง พวกเธอไม่ต้องการฮีโร่ในเทพนิยาย แต่อยากมีคู่ชีวิตที่แท้จริง คนที่สามารถเติบโตไปพร้อมกันฟังเสียงของชีวิตผ่านหัวใจที่เปี่ยมด้วยประสบการณ์ ดังนั้นอย่าปล่อยให้อายุเป็นข้อจำกัดของความหลงไหลอย่าคิดว่าความใฝ่ฝันเป็นของคนหนุ่มสาวเท่านั้น เพราะแท้จริงแล้ววัยห้าสิบคือ ช่วงเวลาที่คุณมีทั้งปัญญาความลึกซึ้งประสบการณ์ และความกล้าพอที่จะเปลี่ยนความรักให้กลายเป็นความจริง ไม่ใช่เพื่อใครแต่เพื่อคุณเอง จงเขียนบทใหม่ของชีวิตด้วยภาษาของความใฝ่ฝันให้โอกาสตัวเองได้เฉิดฉาย ไม่ใช่เพื่อพิสูจน์แต่เพื่อมีชีวิตอยู่กับความหมายที่แท้จริง ชีวิตจะงดงามเสมอกับคนที่ยังรักมัน และวัยห้าสิบ หากคุณยังมีความหลงไหลยังมีความใฝ่ฝันยังกล้าพอที่จะเริ่มต้นใหม่ นี่แหละคือวัยเยาว์ครั้งที่สองที่คราวนี้คุณจะใช้มันด้วยความเข้าใจและความกล้าหาญ หากคุณคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ฝากคอมเมนต์บอกเราหน่อยว่า คุณได้เรียนรู้อะไรบ้างนะครับ และถ้าคุณยังดูมาถึงตรงนี้อยู่อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ว่า ฉันชอบวิดีโอนี้ เพื่อให้เรารู้ว่าคุณยังอยู่กับเรานะครับ ความลึกซึ้งในจิตใจ เสน่ห์เงียบงันแต่ทรงพลังของผู้ชายที่โตเต็มวัย ผู้หญิงมักถูกดึงดูดไม่ใช่เพียงรูปลักษณ์ภายนอกหรือความสำเร็จในหน้าที่การงานของผู้ชายแต่เพราะความลึกซึ้งที่เขาเก็บไว้ในจิตใจท่ามกลางโลกที่เต็มไปด้วยเสียงดัง และความเร่งรีบผู้ชายที่สามารถหยุดเพื่อรับรู้รับฟัง และเข้าใจอย่างแท้จริง มักเป็นคนที่ผู้หญิงอยากหยุดอยู่ใกล้อยากสัมผัสหัวใจ ไม่ต้องใช้คำพูดหรูหราบางครั้งแค่ช่วงเวลาสั้นๆที่เขานั่งเงียบๆฟังเพลงเก่าเล่าเรื่องเบาๆเกี่ยวกับหนังสือที่เปลี่ยนมุมมองชีวิต หรือเพียงแค่มองพระอาทิตย์ตกด้วยสายตาอ่อนโยน ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้ผู้หญิงสัมผัสได้ถึงความลึกซึ้งที่ไม่ใช่ใครก็มีได้ ผู้หญิงรักผ่านความรู้สึก และความรู้สึกนั้นไม่ได้เกิดจากภายนอกแต่มาจากการแตะเบาๆ ลงไปในจุดที่ลึกที่สุดของจิตใจผู้ชายที่ใช้ชีวิตด้วยความหลงไหลไม่เพียงแค่ทำในสิ่งที่รักก่อ แต่เขายังส่งต่อแรงบันดาลใจเขาทำให้ชีวิตมีจิตวิญญาณมีสีสัน และมีความเซอร์ไพรส์ที่เป็นธรรมชาติอยู่ใกล้เขาแล้วผู้หญิงรู้สึกเหมือนได้เดินทางเข้าไปในโลกที่มีชีวิตมีความหมาย และเต็มไปด้วยการรับฟังอย่างแท้จริง ผู้ชายที่มีความลึกซึ้งมักเป็นคนที่เคยเจ็บปวดเคยล้มแต่รู้จักลุกขึ้น และเรียนรู้ที่จะเห็นค่าของสิ่งเล็กน้อยเขาไม่ตัดสินไม่บังคับแต่สังเกตอย่างเงียบๆเข้าใจ และเมื่อพูดคำพูดของเขาจะตรงไปยังหัวใจ และสิ่งที่ทำให้เขาน่าหลงใหลในระยะยาว คือไฟแห่งความหลงใหลที่ยังคุกรุ่นอยู่ในใจความหลงใหลไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่มันอาจเป็นความรักในเสียงดนตรีความสุขกับตัวอักษรการเดินทางในที่ห่างไกลงานอดิเรกสร้างสรรค์ หรือแม้แต่ความรักในความสงบของเช้าวันใหม่เมื่อคุณยังมีความหลงใหลคุณยังมีชีวิตอยู่จริง ไม่ใช่แค่อยู่คุณก้าวไปในแต่ละวันด้วยจุดหมายด้วยแววตาที่สดใส และรอยยิ้มที่มีพลังบวกความหลงใหลคือภาพสะท้อนที่ชัดเจนที่สุดของจิตวิญญาณการใช้ชีวิตมันทำให้ผู้ชายดูน่าหลงใหลอย่างเป็นธรรมชาติไม่ใช่เพราะเขาพยายามให้พิเศษแต่เพราะวิธีที่เขาใช้ชีวิตนั่นแหละคือสิ่งที่พิเศษเขาไม่ติดอยู่ในอดีตไม่ใช้ชีวิตด้วยคำว่าเคยเป็น แต่ก้าวไปข้างหน้าตลอดเวลามีบางสิ่งใหม่ๆรอเขาค้นพบเสมอผู้ชายแบบนั้นไม่จำเป็นต้องพูดถึงสิ่งที่เขามีเพราะเพียงแค่เขาปรากฏตัวทุกอย่างก็ชัดเจนในแววตาเขามีความสงบในรอยยิ้มเขามีความเข้าใจและในทุกการกระทำมีเงาของคนที่มีชีวิตที่มีความหมายและรู้ไหมผู้หญิงรู้สึกสิ่งเหล่านี้ได้อย่างลึกซึ้งพวกเธอถูกดึงดูดไม่ใช่เพราะคุณมีอะไรแต่เพราะคุณเป็นใครผู้ชายที่ใช้ชีวิตด้วยความหลงใหลด้วยความลึกซึ้งจะทำให้หัวใจของผู้หญิงสั่นไหว ไม่ใช่แค่ชั่วครู่แต่ยาวนานเพราะเมื่ออยู่ใกล้คุณพวกเธอไม่ได้แค่ถูกรักแต่ยังได้รับแรงบันดาลใจให้กลายเป็นคนที่ดีขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยู่ในวัยสี่สิบ ห้าสิบหรือมากกว่านั้น อย่าได้กังวลเลยอายุไม่เคยพรากเสน่ห์ของคุณไปเว้นแต่ว่าคุณจะหยุดหลงใหลหยุดเรียนรู้หรือหยุดรักชีวิตนั่นแหละคือเวลาที่คุณเริ่มสูญเสียตัวตนแต่ตราบใดที่คุณยังรักษาไฟนั้นไว้ได้ คุณก็ยังเป็นผู้ชายที่ใครๆก็อยากอยู่ใกล้ อบอุ่นลึกซึ้งและเปี่ยมเสน่ห์จากภายในอายุเป็นแค่ตัวเลขและยิ่งคุณมีอายุมากขึ้นเท่าไรคุณยิ่งมีสิทธิ์ในการนิยามความหลงใหลของตัวเองในแบบเฉพาะของคุณอย่าให้ใคร แม้แต่ตัวคุณเอง มาพรากความสุขจากการได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่จงใช้ประสบการณ์ของคุณเปลี่ยนความฝันในวัยเยาว์ให้กลายเป็นการลงมือทำที่มั่นคง และจริงจังยิ่งขึ้น เพราะไม่มีอะไรจะน่าหลงใหลไปกว่าผู้ชายที่รู้ว่าตัวเองคือใครรักชีวิตในแบบที่มันเป็น และใช้ชีวิตในทุกวันด้วยความหลงใหลและเป้าหมายที่ชัดเจน ให้เกียรติผู้หญิงอย่างละเมียดละไมและเข้าอกเข้าใจ สิ่งที่ทำให้ผู้หญิงไม่อาจละสายตาจากคุณ บางครั้งไม่ได้อยู่ที่คุณเป็นใครแต่อยู่ที่วิธีที่คุณมองเธอสายตาที่ไม่ได้เพียงแค่ผ่านไปแต่หยุดลงอย่างตั้งใจรอยยิ้มเบาๆที่อบอุ่นหรือการพยักหน้ารับฟังอย่างตั้งใจ สิ่งเล็กๆเหล่านี้เพียงพอแล้วที่จะทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่าเธอถูกมองเห็นและได้รับความเคารพผู้ชายที่รู้จักให้เกียรติผู้หญิงจะไม่ตัดสินสิ่งที่เธอเล่าไม่ประชดสิ่งที่เธอเชื่อไม่ยัดเยียดความคิดเห็นของตนให้เธอเขาจะปฏิบัติตัวด้วยความสุภาพเสมอไม่ทำตัวลวกๆแม้จะคุ้นเคยกัน และไม่เพิกเฉยแม้จะสนิทกันมากแล้วนี่แหละคือเสน่ห์ลึกซึ้งที่ไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้ความละเมียดละไมอยู่ในรายละเอียดเล็กๆแต่มีพลังอย่างใหญ่หลวง อาจเป็นเพียงแค่คุณค่อยๆเลื่อนเก้าอี้ให้เธอไม่ต้องพูดมากแค่ส่งสายตาห่วงใยก็พออาจเป็นตอนที่คุณตั้งใจฟังเธอพูดโดยไม่รีบขัดไม่แย้งให้ชนะคุณจดจำสิ่งที่ดูเหมือนเล็กน้อยชาชนิดที่เธอชอบกลิ่นน้ำหอมที่เธอใช้หนังเรื่องหนึ่งที่เธอเคยเล่าอย่างซึ้งใจอาจเป็นข้อความสั้นๆฝันดีนะที่คุณส่งมาในเวลาที่พอดีไม่ต้องยืดยาวแต่เพียงพอให้เธอยิ้มได้คือการรู้จักหยุดเมื่อถึงจุดที่ควรไม่บังคับไม่ทำให้เธอรู้สึกอึดอัดไม่ทำให้ความใส่ใจกลายเป็นพันธนาการสิ่งเหล่านี้ที่ดูธรรมดากลับมอบความรู้สึกว่าเธอมีค่าและนั่นคือสิ่งที่ผู้หญิงทุกคนลึกๆต้องการเมื่อคุณเข้าสู่วัยห้าสิบคุณย่อมเข้าใจได้ดีว่า ผู้หญิงไม่ต้องการเจ้าชายผู้พูดคำสวยหรูสิ่งที่พวกเธอต้องการคือเพื่อนร่วมทางอย่างแท้จริง คนที่เข้าใจว่าอารมณ์ไม่ควรถูกมองข้ามว่าการฟังคือรูปแบบหนึ่งของความรักและว่าความอดทนคือเครื่องวัดความใส่ใจผู้ชายที่ผ่านประสบการณ์ชีวิตรู้ดีว่าเมื่อผู้หญิงเงียบไม่ได้แปลว่าเธอสบายดีเมื่อเธอโกรธไม่ได้แปลว่าเธอต้องการเหตุผลเธอแค่ต้องการการเข้าใจ และอยากเชื่อว่าเธอสมควรได้รับการฟังการเคารพและความรักอย่างถูกวิธีจงเป็นคนที่ทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่าเธอสำคัญ ไม่ใช่ด้วยคำพูดลอยๆแต่ด้วยการกระทำที่จริงใจไม่ต้องพูดว่าฉันจะอยู่ตรงนี้เพื่อเธอแต่จงอยู่ตรงนั้นจริงๆเมื่อเธอต้องการ ไม่ต้องสัญญาว่าจะทำให้เธอมีความสุข แต่จงสร้างความสุขเล็กๆในทุกๆวัน เมื่อคุณใช้ชีวิตด้วยความจริงใจมีความเสมอต้นเสมอปลายและปฏิบัติต่อเธอด้วยหัวใจที่เข้าใจแทนที่จะใช้อัตตานำทางผู้หญิงจะรู้สึกปลอดภัยและไว้วางใจเมื่ออยู่ใกล้คุณ และเมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้นสายตาของเธอจะไม่เพียงแค่มองคุณ แต่มองตามคุณไปในทุกอิริยาบถทุกถ้อยคำ และทุกช่วงเวลาที่คุณอยู่ในชีวิตของเธอเสน่ห์ของผู้ชายวัยห้าสิบขึ้นไปไม่สามารถเสริมแต่งได้ด้วยภายนอกแต่มันคือผลลัพธ์จากการเดินทางในชีวิตจากบทเรียนความผิดพลาดการล้มและการลุกขึ้นอีกครั้งเขาไม่ต้องเร่งรีบเพื่อเอาชนะเวลาเขาเดินอย่างมั่นคงแม้จะช้าเขาไม่ต้องพิชิตใครด้วยทรัพย์สิน แต่ด้วยอารมณ์ความสงบและความมั่นคงทางใจที่เขามอบให้และสุดท้ายจงอย่ากังวลเรื่องอายุเพราะเวลาอาจพรากความเยาว์วัยไป แต่มันมอบ character ที่ไม่มีใครลอกเลียนได้ผู้ชายที่ใช้ชีวิตอย่างดีซื่อตรงมีความรับผิดชอบต่อตัวเอง และรักผู้อื่นด้วยการให้เกียรติจะเป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์ที่สุดไม่ว่าเขาจะอยู่ในวัยใดเพราะผู้หญิงไม่ได้มองรอยย่นแล้วจึงรักแต่เธอมองหัวใจและวิธีที่คุณทำให้เธอรู้สึกและถ้าเธอรู้สึกปลอดภัยอบอุ่น และได้รับความเคารพ เธอจะไม่เพียงแค่อยู่แต่จะผูกพัน ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะมาทบทวนสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากการพูดคุยในวันนี้แล้ว คุณได้เรียนรู้อะไรบ้างจนถึงตอนนี้ เรื่องราวใดที่สัมผัสใจคุณมากที่สุด และคุณคิดว่าจะนำไปใช้ในชีวิตจริงได้อย่างไร ฉันอยากให้คุณแบ่งปันความคิดเห็นของคุณไว้ใต้คลิปนี้ เพราะสิ่งที่คุณแบ่งปันอาจเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครอีกหลายคนที่กำลังรับชมเช่นกัน และถ้าคุณรู้สึกว่าวิดีโอนี้มีคุณค่า โปรดกดไลค์แชร์และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตดีๆ ที่เราตั้งใจมอบให้คุณในทุกสัปดาห์ครับ